เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า บุก ยึดแท่นหมาก บุกยึดแท่นนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกๆท่านมาพบกันอีกแล้วครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ก็อยู่ในหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับคุณ ลอนนะครับ หุบซ้ายนะครับ เท ยอดเซียนหมากสวรรค์นะครับ เป็นหมากสีแดงนะครับ เปิดด้วยม้าซ้ายนะครับโอ้โหม้าม้าซ้ายเส้นตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับไก่เก้าฟ้าก็เป็น เบี้ยคู่กลางนะครับตอบโต้กับม้าซ้ายสักนิดหนึ่งนะครับ คู่ต่อสู้ เปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ เอาไงดีตากดอยู่ครับระเบิดเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ เราจะส่งตัวใหญ่ขึ้นไป ยืนตำแหน่งครับโดนกินตัดก็เอาเบี้ยหน้าขุนกินขึ้นไปเลยนะครับ โอ้โห มาแบบนี้ต้องหลบครับอยู่ไม่ได้และเมืองบางกอกนะครับ จังหวะต่อไปสีแดงเดินครับนะครับสีแดงเดินสีแดงจะทำอย่างไรต่อครับในตำแหน่งนี้นะครับ ไหลโคนขึ้นมาครับโอ้โหโคน โคนตัวนี้หานกล้ามากนะครับ โคนตัวนี้หานกล้ามาก คู่ต่อสู้นะครับของไก่ก้าวฟ้าท่านนี้นะครับคุณลอนนะครับ เรตติ้งไม่ธรรมดานะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนนะครับ มาซ้ายนะครับแม่ยายรักนะครับ โอเคครับเรากดบ้างขุนเขาหลบไปแล้วนะครับ หลบไปแล้ว ระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับ นะครับ ต้องการให้คู่ต่อสู้นะครับ เอาตัวใหญ่ขึ้นมากินนะครับ กินมาก็กินกลับครับทิ่มเบี้ยในตำแหน่งนี้ขึ้นมาดีที่สุดของเราก็อย่าไปปะทะด้วยนะครับก็ดันเบี้ยขึ้นไปเรียบๆนะครับ ผมว่าน่าจะดีกว่านะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปเรียบๆ สกัด ตาม้าในกรณีเขากินตัดเข้ามาที่หน้าโคนเรานะครับ เรือมาแบบนี้จะซ้อนเรือแน่นอน จะซ้อนเรือแน่นอนก็ ยกม้าดีกว่าครับเอามาตัวขวามือนะครับม้าเทียมของเรานะครับ ที่ตำแหน่ง จอจานสองนะครับขึ้นไปจับกินโคนนะครับให้โคนของคู่ต่อสู้ ถอยกลับไปก่อนนะครับถอยกลับไปก่อน ยกม้าขึ้นไปครับ ถ้าคู่ต่อสู้ซ้อนเรือเราก็กินโคนฟรีครับคู่ต่อสู้จะเห็นหรือเปล่านะครับในตำแหน่งนี้ ก็สร้างความชุลมุนกับคู่ต่อสู้กันนิดนึงนะครับ คู่ต่อสู้ถ้ากินเข้ามากินเบี้ยเข้ามาก็ ว่ากันไปครับตัวใหญ่เราจะขึ้นไปข้างบนอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรถอยไปแล้วก็ อืมกินก่อนไหม สักหนึ่งตัวก็โอเคนะครับ เอาม้าสะบัดม้าไปกินเบี้ยริมนะครับที่กอไก่สี่ครับ คู่ต่อสู้ซ้อนเรือจะนำโคนมาไล่ม้าม้ากลับมาโดนกินฟรีครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ นะครับ เราต้องคอยอ่านแต้มคู่ต่อสู้อยู่ตลอดเวลาครับก็ขอตัดกำลังออกก่อนสักหนึ่งตัวครับ นะครับ เอาเรือออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโคนมาไล่ม้าเราเรากลับไม่ได้นะครับ จำเป็นต้องใช้เรือมา support นะครับ และเป็นการตัดกำลังครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเม็ดเจ้ากินขึ้นไป ม้ามาไล่โคนมาไล่กินตัดไปก่อนดีกว่าครับให้เหลือเรือลำเดียวครับปลอดภัยไว้ก่อนครับจังหวะนี้ก็เม็ดกินขึ้นไปเรียบเรียบโดนกินตัดมาแบบนี้ ก็ใช้โคนทางด้านปีกขวาครับกินขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้มายืนต่อแบบนี้ครับ ถอยมากลับมาจับกินโคนครับ เราจะพยายามยึดแท่นครับแท่นที่โคนของสีแดงตัวเนี้ยยืนอยู่นะครับ ที่ตำแหน่งงองูงองูห้าครับเป็นแท่นหมากฮะเห็นไหมครับเบี้ยตัวเดียวของสีแดงนะครับ ตรงนี้คือแท่นหมากนะครับ คู่ต่อสู้กินครับกินก็นำโคนกินขึ้นไปนะครับ โคนกินขึ้นไป คุมแท่นไว้ด้วยนะครับมีม้ามีคนยุมคุมคุมแท่นไว้นะครับ คู่ต่อสู้ปักขึ้นมาก็กินฟรีนะครับ ถ้าไม่ปักก็ไม่เป็นไรครับ เบี้ยตรงนี้ไม่ออกนะครับ ถ้าไม่ยอมสละเบี้ยนะครับโยนเบี้ยให้กินฟรี อืมตอนนี้เม็ดของคู่ต่อสู้ก็ใช้งานไม่ได้ครับ นะครับเนื่องจากเบี้ยติดเบี้ยตัวเองครับเบี้ยแท่นนะครับ ก็เป็นยุทธวิธียุทธวิธีอย่างหนึ่งนะครับในการ ยึดตำแหน่งยึดแท่นหมากนะครับทำให้คู่ต่อสู้ขยายตัวหมากได้ยากครับจังหวะนี้สีแดงตัดสินใจเดินเบี้ยครับมาค้ำไว้ก็เป็นบ้านเนี่ยพอดีเลยนะครับ จังหวะต่อไป ไล่ม้าเบี้ยกินนะครับ ไล่ม้าเบี้ยกิน เปิดคลองเรือนะครับ ยอมเสียนอกในไปเลยนะครับคู่ต่อสู้สะบัดม้าออกไปในตำแหน่ง ปีนกำแพง ตำแหน่งของม้าปีนกำแพงก็ยกม้าขึ้นไปจับกินเรือครับนะครับเราก็ได้แท่นม้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คู่ต่อสู้ก็พลาดนะครับ นะครับ แต่ถอยม้าหกเม็ด รอม้ากินเรือนะครับ หนีเรือเรากินเม็ดนะครับ คู่ต่อสู้สะบัดม้ามารุกได้ไหมไม่ได้นะครับ ถ้าติดจังหวะรุกเราจะโดนกินม้าฟรีนะครับ จังหวะนี้ก็กินกินเม็ดเข้าไปเรียบๆนะครับ ถอยมายกมาแบบนี้ม้าเราจะขาดแล้วนะครับ มีกลับได้สองตานะครับ กลับมาไล่เรือนะครับ กับกลับมาต่อม้า ต่อม้าน่าจะดีกว่านะครับ ม้ากินม้าโคนกินขึ้นไปนะครับ ไปครับ ถอยกลับมาต่อม้าครับ อ้าว ไม่ต่อมาต่อตัวนี้ครับ มารุกตัวนี้ก็เอาม้ากินเบี้ยกิน โอเค นะครับ ได้แท่นหมากอีกแล้วนะครับ เอาขุนไปยืนก็กินฟรีฮะ แต่จังหวะนี้เราดันเบี้ยขึ้นไปก่อนครับ ไม่ต้องการให้โคนของสีแดง ได้กลับมาใช้นะครับ กลับมาใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็ให้อยู่ริมกำแพงไปก่อนนะครับ ให้ปีนกำแพงไปก่อน ยกม้ามาแบบนี้ก็ จะกินโคนเอาฟรีครับ ก็ขยับเรือมานิดนึงนะครับ ม้าเรากันตากดอยู่นะครับ มากดกินเรือเราไม่ได้ครับ เรือสีแดงนะครับ คู่ต่อสู้ก็มากดกินเบี้ย ก่อนนี้ ก็หลบขุนขึ้นไปในตัวครับ หลบไปในตัวก็ เราก็จะกินเบี้ยด้วยนะครับ จังหวะดีๆค่อยกินนะครับ เพราะว่าถ้ากินแล้วก็ ทางก็จะโล่งนะครับ กินปุ๊บม้าเรายังกันอยู่เนาะนะครับ ก็กินได้นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อนะครับ ม้าเทียมนะครับ ก็เป็นรูป ที่ดีรูปรูปหนึ่งนะครับ ในการรับกับม้าซ้ายนะครับ จังหวะนี้เรือจะออกมาใช่ไหม ลงมาด้วยตาเดียวชอชิงสองชอชิงสอง จังหวะนี้ก็กินครับ ไม่มีงานทำครับใช้ขุนกินเบี้ยเรียบๆครับ ถอยมาแบบนี้เบี้ย เบี้ยไป สกัดไว้ก่อนครับ สกัดดาวรุ่งนะครับ เห็นได้ว่าครับ ถ้าเรามีแท่นนะครับ ตัวหมากเราไปยืนโกโก้นะครับ ก็สามารถทำให้เราได้ ได้เดินได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่าชนะนะครับ แต่เดินได้ง่ายขึ้น จังหวะนี้มีม้ากับเม็ดเม็ดแล้วกันนะครับ พอเม็ดไปต่อไม่ได้ครับ ก็เลยใช้เม็ดดีกว่านะครับ เม็ดไปก็ไปเจอกับเบี้ยนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าคู่ต่อสู้จะทำจะกินเบี้ยเหลี่ยมก็ทิ้งเลยครับนะครับ หงายไปเลยให้กินสองหนึ่งไปเลยนะครับ แลกโคนนะครับ ถ้าแลกโคนแล้วได้เราก็จะเป็นต่อโคนหนึ่งดอกนะครับ จังหวะนี้ก็ไล่กินม้าครับ กดดันคู่ต่อสู้นะครับ ให้ม้าออกไปอยู่ใกล้ๆรัศมีหน่อยนะครับ ไม่ยอมกลับ มาไล่เรือสวนด้วยกันไล่เรือแล้วก็ขยับมาครับ มีตำแหน่งรุกฆาตครับ แต่เม็ดเรากันไว้แล้วนะครับ จับกินม้าอีกเอาเรือออกเลยครับ จับกินเบี้ย โคนผูก โคนผูก จับกินโคนไหม เอามาจับกินโคน เอามาไปจับกินโคนครับ รุมกินนะ เราต้องกินเบี้ยตัวนี้ให้ได้นะครับ ให้ทางโล่งๆนะครับ โคนของเราจะได้ไหลนะครับ ไปหาขุนของสีแดงได้นะครับ ตอนนี้ติดเบี้ยอยู่นะครับ กินครับ เวลาก็เหลือน้อยเต็มทีอีกแล้วนะครับ จอกระพริบสีแดงแดงส้มๆนะครับจังหวะนี้ก็ลุกปักเข้าไปก่อนครับแล้วก็ เอาม้าลงบ่อครับนะครับ เริ่มกดกินโคนก็ขยับมา ขยับเม็ดไป ลุกก็ไปครับ คู่ต่อสู้ลุกอย่างเดียวครับไปครับหนีครับหนีครับ วิ่งครับ เวลาเวลาเหลือน้อยอีกแล้วนะครับไปครับ จังหวะนี้กินโคนก็ปักเข้าไปเลยแล้วก็โคนเม็ดกินเข้าไปลุกลุกมาปิด จับจับเอาลุกปักเข้าไปก่อนหนึ่งดอกจังหวะนี้ก็แบบคุณอุ้ยจริงๆแล้วต้องเอาเม็ดไปนะครับโอ้โหไม่ได้แล้วเอาม้าไปล็อกไว้ครับโดนกินลุกอีกโอ้โหเสียจังหวะเลยนะครับ ก็ เวลาเหลือน้อยครับก็เดินเอาโดนลุกอีกแล้วไปขยับครับ ลุกลุกไปอีกลุกอีกไหมลุกอีกกินเบี้ยซะเลยคู่ต่อสู้ครับก็แพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ